สวยครับนี่เห็นไหม3 บิตนี่ สวยสวยมากเลยล่ะ ไม่แค่แสนกว่าโลเอง ดู เหมือนกับรถใหม่เลยครับ ดูเลย ราคาไม่แรงนะครับตรงนี้ราคาน่าแรงช่วงนี้เรา ช่วงโปรนะครับช่วงโปร 790,000 บาทครับตอนนี้ราคามาลูกค้ามา ไม่ผิดหวังถ้าหาตัว210ปี61นะครับตัวนี้อย่าลืมว่าปี61นะครับไม่นี่น้อยมากนะครับน้อยมาก นะครับน่าจะปี61หรือ62นี่แหละไม่แน่ใจน่าจะ61มากกว่านะ ถ้าเป็น62มันจะเป็นไฟฟ้าใน61ครับตัวนี้61เอาดูให้ดู ภายใต้ ด้านใน ด้านเครื่องครับยังไม่ล้างนะ FC ดู ขนาดยังไม่ล้างนะเพราะว่าคนล้างรถก็ งานเยอะเห็นไหม น็อตตัวเดียวไม่เคยขยับเลยตัวนี้ น็อตตัวเดียวไม่เคยขยับเลย เห็นไหม สวยมากครับมีแต่ฝุ่นที่มากับรถเรายังไม่ได้เก็บงานนะครับ ฝุ่น เห็นไหม สวยมากเลย เป็นพวกดำพวกอะไรไม่ต้องพูดถึงสวย สวยสวยมากเลยดูดิรถคัสโซซีนี่ เห็นไหม สี จะมีดำเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ไม่มีรอยปอกๆนี่ เราก็จัดทำจัดระเบียบใหม่ทำสีให้ใหม่ครับนี่ เห็นไหมสวยไหม สวยอันนี้ให้การันตีให้ดูความสวย ดูวัยรุ่นถ้อยเสียครับดูวัยรุ่นถ้อยเสีย ตอนนี้ก็มีไอควันยังไม่ล้างเลย นี่เพิ่งได้มา ไม่รู้จะล้างคันไหนก่อน ดู สวยมากครับตัวนี้สวยสวยมากเลย เจ้าอะไรผมว่า เนี่ย การันตีความแรงพวกนี้ แรงแน่นอน210เอา น่าจะครบหรือยัง มันไม่ครบหรอกครับเพราะว่ามันเยอะเดี๋ยวผมไปดูอันคันที่ลูกค้าจอง เนี่ยตอนนี้ลูกค้าจองนะครับทำสีเป็นน้ำเงินแก้วเขาเรียกว่าน้ำเงินแก้วประมาณนี้แหละ คันนี้ลูกค้าจองไปแล้วนะครับตัวนี้ รถตัวนี้น่าจะปี57หรือ58ประมาณนี้แหละ แต่ลูกค้าจองไปแล้วตัวนี้ทำสีให้สเปคลูกค้าเลย รอส่งงานครับรอส่งงานเช็คพวกไฟพวกยาง ก็ดีๆแต่ลูกค้าให้เปลี่ยนเราก็ตามใจลูกค้าไปเลย เปลี่ยน ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ FC นี่ ข้างในก็สวย เก็บงานทำความสะอาด จัดส่งลูกค้าได้เลยน่าจะ ประมาณ 2-3 วันน่าจะโอเคตัวนี้ สวย เห็นไหม สวยมากเลยคัดทรงคัดซี ตัวนี้กระบะขึ้นใหม่นะเนี่ย FC ตัวนี้กระบะขึ้นใหม่ทั้งลูกเลยนี่ เห็นไหม ขึ้นใหม่เป็นกระบะทั้งลูกละ เป็นพื้นอะไรพวกนี้ใหม่หมดเลย เป็นขึ้นของใหม่ไปเลย สวยมากเลยน้ำเงินแก้ว ถูกแดดถูกแสงไฟเนี่ยโอ้ยสวยมากเลย ลูกค้าที่เมืองพลเรานี่เองที่จองไว้ ตอนนี้น่าจะจัดส่งน่าจะ 2-3 วันเสร็จตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงเพราะว่า เราจัดให้ลูกค้าเต็มแม็กไปเลยเนี่ย ตามใบสั่งของลูกค้าเลย ช่างสีก็เอาไปตั้งหลายหมื่นเฉพาะสี ครับ เฉพาะสีกำไรนี่ไม่มีผมว่า เอาตอนนี้เป็น130แรงเนี่ย NKR ตัวนี้ราคาไม่แรงนะขายพิเศษช่วงนี้ 200,000 กว่าบาท 290,000 บาท เอาไปเลยตัวนี้ 290,000 ลดราคาลงมาเลย รถมันเยอะเนี่ย 290,000 130 ปี 46 ตัวนี้เช่นกันตัวนี้ราคา 330,000 แต่เราลดให้ 290,000 เช่นกัน เนี่ย ปี 48 130 เช่นกันปี 48 นะครับตัวนี้ 200,000 กว่าบาทเช่นกันนะครับ เอาขยับมาอีกตัว ตัวนี้เป็น110แรงหน้ากากยังทำสีไม่เสร็จเลย ตัวนี้แสนกว่าบาท 190,000 บาทตัวนี้เอาไปเลย เนี่ย 190,000 บาทแล้วใส่หน้ากากให้ รถเครื่องดีคัสซีรถป้ายสารคามเรา อุปกรณ์ข้างในครบนะครับเบาะเบิกไม่ขาดนะครับโอเคเลย เนี่ยช่วงนี้ช่วงขาย พิเศษ 190,000 บาทมาเลยช่วงนี้ขาย โปรไปเลย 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 ใครที่มาช่วงนี้ได้รถถูกแน่นอน <coughs> ตัวนี้ยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับตัวนี้เป็นปี 62 ตัวนี้รถหัวเดิมนะครับเดิมกระบะเราทำแผ่นข้างขึ้นใหม่นะครับตัวนี้เป็นปี 62 นะครับ เป็นปี 62 ตัวนี้ก็ไม่น้อยนะครับไม่แค่ แสนนิดๆนะครับตัวนี้ปี 62 นะครับเป็นไฟฟ้าครับ นี่ครับเป็นไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าแล้วนี่ คันนี้มีกุญแจด้วย เดี๋ยวดูมาให้แน่ใจก่อน ไม่ 170,000 ครับ 170,000 ไม่ครับไม่ 170,000 ตัวนี้ นะครับ เอา ครับดูครับดู เนี่ย จอดไว้มันไหลใส่กันนะกันชนมันเลยเสียมันเลยเราทำเป็นกันชนใหม่ครับยังไม่ได้ใส่ไฟเลย ลูกน้องไม่ดูจอดไว้พอดีมันมีรอย บุบเลยเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ แต่เดิมนะครับเดิม เดิมเลย ดูข้างใน เดิมเลย เดิมเลย ตัวนี้ปี62นะครับ FC ปี62สวยมากเลย ปี62ดูครับ คัดส่งคัดสีไม่ต้องพูดถึงยางเราจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง6เส้นเลย ยางเปลี่ยนใหม่6เส้นเลย เนี่ยกระบะทำใหม่ครับกระบะใหม่ครับตัวนี้กระบะใหม่ กระบะใหม่เดี๋ยวจะขึ้นดำให้ดูสักหน่อยตัวนี้เพราะว่ากุญแจอยู่ที่รถ ติดเครื่องได้ เอาดู FC รถเดิมนะครับรถเดิมเดิมมากเลย เอาดูคัสซีครับดูคัสซี ดูดำครับดำครับ ดำครับดำเป็นไงครับ กระบอกใหญ่นะครับเป็นดำน่าจะเป็น3 เมตรเช่นกันนะครับ น่าจะเป็นของ3 เมตรเช่นกัน ใหญ่มากเลยครับ พวกแขนก็แขน3 เมตร3 เมตร3 เมตรหมดเหมือนกันแหละครับ นี่ คัสซีไม่ต้องพูดถึงครับคัสซีไม่มีตำหนิเลย แต่ช่างเราสาดสีให้พร้อมกับทำสีกระบะด้วย ครับคัสซีไม่เคยพ่นสีเพิ่งพ่นนี่แหละครับ เพราะว่าเขาทำสี กระบะใหม่เขาว่ามันไม่สวยเขาพ่นเอาไม่เป็นไร นี่ ดูสวยมากครับนี่ สวยสวยมากเลย ราคาไม่แรงนะครับตัวนี้ราคาแค่ ราคา
จาก89เหลือ8
น่าจะอยู่870,000นะครับตัวนี้870,000นี่ดู FC ไม่ยังไม่ล้างเลย นี่เห็นไหม ดูเครื่อง น็อตตัวเดียวไม่เคยขยับ เห็นไหม หัวเกียงดู FC สวยมากปี62ราคานี้โอ้ผมว่า ไม่แรง ราคาช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นนะครับ870,000 บาทตัวนี้ยอดจัดลูกค้าเกรดเอก็จัดได้850,000เลย ตัวนี้ ลูกค้าเกรดเอก็จัดได้สูง ครับรถสวยมากครับรถ ใช้งานได้อีกยาว ยาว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  เอา ฝากไว้ FC ฝากไว้ FC รถมันเยอะรถมันเยอะ รถเยอะ ติดจองก็มี NQ ตัวนี้ที่หันขายมานี่เจ็บงานใหม่แต่เป็นแบบนี้ครับเนี่ย เจ็บงานแต่ลูกค้าคันนี้เขาไม่ทำสีหัว เขาให้ทำกระบะขึ้นใหม่ขึ้นลูกใหม่นะครับกระบะตัวนี้ นี่คอกใหม่ครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ติดจองมาแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ลูกค้าติดจองมาแล้ว นี่คอกใหม่ครับ แผ่นข้างใหม่เราจัดตามลูกค้าสั่งไปเลยตัวนี้ นี่ สวยครับเห็นไหม NQ ครับตัว NQ 150 แรงครับรอจัดส่งเช่นกันครับ นี่ สวยครับสวย นี่ รอจัดส่งรถเดิมครับ จะส่งให้ลูกค้า ที่จองไว้ครับ อยู่ในเต็นท์เราก็มีอีกเยอะนะครับส่วนที่ทำ ตัวนี้ก็210 6 เมตร 5ราคาก็ 770,000 บาท เหมือนกันครับตัวนี้ก็ไม่น้อยรถเดิมไม่เคยทำสี เดิมทั้งเดิมมากเลยตัวนี้ เอาอัปเดตมาอีกตัว ตัวนี้เป็นเมกานะครับเมกาดำนะครับตัวนี้ดำ3 เมตร ดำกึ่งเกษตรนะครับตัวนี้ รถเดิมนะครับไม่เคยทำสี FC 9J ไฮอะไรเนี่ยนี่ภาษาอังกฤษเนี่ย นี่มากับรถเลยเนี่ยเห็นไหม ครับดูข้างในครับสวย ครับ ครบนะครับพวกนี้ครบเพราะว่าช่างเชื่อมช่างมันถอดกล่องออกคันมันช็อตนะครับ เขาถอดออกแล้ว ครบนะครับเฟอร์นิเจอร์ครบไม่เคยทำสีนะครับ เราจะทำกระบะรายละเอียดกระบะให้ใหม่ หัวเดิม เดิมเนี่ย เดิมเลยครับ ตัวนี้น่าจะปี56ว่าประมาณนี้แหละ เนี่ย เป็น 9J นะครับตัวนี้ 9J ราคาไม่แรง จะ ราคาไม่แรงตัวนี้ราคาก็ จะทำอะไรพวกเสร็จก็น่าจะอยู่ 600,000 นะครับ 600,000 600,000 ต้นๆนะประมาณนี้แหละนี่ กำไรไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้กำลังจัดทำขึ้นกระบะใหม่ครับโอ้ฝนตกขึ้นสนิม เนี่ยจะทำกระบะตัวนี้เป็น FRR 190 นะครับตัวนี้190รถใหม่น้อยสวยด้วยนะครับตัวนี้สวย เห็นไหม เราจัดทำกระบะลูกใหม่นะครับนี่ตรงขางเป็นเหล็กทั้งหมดเลย เป็นของใหม่ขึ้นของใหม่ให้เลยคันนี้ จะทำเป็นของใหม่เลย ตัวนี้ก็ราคาไม่แรงเหมือนกันราคา 700,000 กว่าบาทเช่นกันครับตัวนี้ เพราะงานขึ้นใหม่ครับตัวนี้ รถมันหลากหลายครับรถหลากหลายตัวนี้ปี60นะ FC ปี60นี่ ลูกค้าเกรดเอก็ดาวแค่ 2-3 หมื่นอะไรพวกนี้แหละครับ กำลังจัดทำขึ้น กระบะใหม่ขึ้นข้างครับขึ้นข้าง ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ ฝากไว้ FC ฝากไว้เลย เอา ฝากไว้ครับนี่ ดูอัปเดตขึ้นใหม่ครับชอบคันไหนว่ากันไปเนี่ยตามที่เห็นนี่แหละ อยู่ที่อู่ก็มีอีกเยอะนะครับมีอีกเยอะที่ลูกค้าจองไว้ที่เจ็ดงานให้ลูกค้าก็มีอีกเยอะหลายคันเช่นกัน อันนี้ในส่วนที่เต็นท์เรา ในส่วนที่อยู่กับอู่สีก็มีอีกหลายคัน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็กริ้งปังมาสั่งจองได้นะครับ รถที่เต็นท์ไม่มีเราอาจจะจัดหาให้ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่โทรมาปรึกษาเรื่องรถว่ามีรถรุ่นไหนรุ่นไหนบ้างก็โทรมาได้ครับอยู่ที่อำเภอกุลังเบอร์โทรก็เช่นเดิมนะครับ 083-344-3519 ติดต่อกำนันธรรมนูญได้โดยตรงครับ ครับขอบคุณครับ